ฮัลโหลค่ะ
ที่รักคะ ตอนนี้หนูทำธุระเสร็จแล้วนะ พี่ช่วยมารับหนูหน่อยสิ หนูคิดถึงพี่มากมากเลยค่ะ
พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะรีบไปรับนะ5 นาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยวถ้าไปถึงจะหอมแก้มด้วยเลย
โอเคค่ะ คิดถึงนะคะ จุ๊บจุ๊บมัวมัวมัว พี่อิงฟ้า ทำไมพี่ถึงมองหนูแบบนี้ล่ะคะ จะแซวอะไรหนูอีกล่ะ
พี่ก็อิจฉาจิ๊บนะสิ ดูแฟนกับจิ๊บนี่น่ารักดีจัง พี่นี่อิจฉาแล้วนะสิ เดี๋ยวพี่ลองโทรหาอีกรอบนึง
เออฮัลโหล
นี่คุณ ทำไมเพิ่งมารับสายเอาป่านนี้เนี่ย ฉันโทรหาคุณเป็นสิบสิบสายแล้วนะ ฉันทำธุระเสร็จแล้ว มารับฉันหน่อยสิ
ไม่ว่างอ่ะ มีประชุมต่อ เธอ เรียกรถกลับเองแล้วกันนะ
คุณ ดูสิจิ๊บสามีของพี่ให้พี่ต่อรถกลับบ้านอีกละ เนี่ยแหละเนาะความแตกต่างของคนที่แต่งงานแล้ว กับคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน พี่นี่รู้สึกอิจฉาจิ๊บจังเลย
พี่อิงฟ้าคะ พี่อย่าพูดแบบนี้สิ เผลอๆนะ ถ้าหนูแต่งงานไปแล้วเนี่ย หนูอาจจะเจอหนักกว่าพี่ก็เป็นไปได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ค่ะ
จิ๊บ พี่มารับแล้ว
อ้าว พี่โย
แล้วคนอื่นล่ะ
อ๋อ เขาไปเข้าห้องน้ำนะคะเดี๋ยวก็คงมาแล้ว
ไปกลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ รอเพื่อนหนูก่อนแล้วค่อยกลับพร้อมกัน
โอเคได้
นั่นไงคะมาพอดีเลย พี่อิงฟ้าคะผู้ชายคนนี้ชื่อพี่โยนะคะเป็นแฟนของหนูเอง คนที่หนูชอบพูดให้พี่ฟังอยู่บ่อยๆไงคะ พี่โย พี่ผู้หญิงคนนี้ชื่อพี่อิงฟ้านะคะ พี่สองคนก็ทำความรู้จักกันไว้นะคะจะได้สนิทสนมกัน
แฟนงั้นเหรอ ดีเนาะ แฟนจิ๊บนี่ทั้งดีแล้วก็ take care โทรไปบอกให้มารับก็มารับทันที ต่างจากสามีพี่เหลือเกิน โทรไปกี่ทีก็บอกว่าไม่ว่าง ไม่เคยไปรับไปส่ง ไม่เคยมีเวลาให้พี่หรอก
ค่ะ งั้นตอนนี้เรากลับกันเลยไหมคะเดี๋ยวหนูให้แฟนหนูไปส่งพี่อิงฟ้าที่บ้านค่ะ ไปกันค่ะพี่โย ไปค่ะพี่อิงฟ้า
จิ๊บ เดี๋ยวก่อนสิ
คะ
เธอลืมแหวนเพชรเอาไว้อะ
พี่อิงฟ้าขอบคุณมากเลยนะคะที่เอามาให้หนู ถ้าแหวนวงนี้หายเนี่ย หนูคงเสียใจแย่เลยค่ะ เพราะว่า แหวนวงนี้พี่โยเขาอุตส่าห์ซื้อให้หนู ใส่ไว้ดีกว่า
แฟนจิ๊บนี่ดีมากเลยเนาะ ซื้อแหวนเพชรราคาตั้งแพงให้ใส่ แล้วนี่ผู้ชายดีๆแบบนี้ เจอกันได้ยังไงหรอ
พี่อิงฟ้าคะ
เอานาจิ๊บเล่าให้พี่ฟังหน่อย เรื่องราวของจิ๊บก็คล้ายๆกับเรื่องราวของพี่ ตอนที่สามีของพี่จีบพี่ใหม่ๆนะ
ก็ได้ค่ะ คือว่า หนูกับพี่โย เราเจอกันที่บาร์ค่ะ เมื่อก่อน หนูเคยทำงานที่นั่น เป็นเด็ก entertain แล้ว พี่โยเขาเข้ามาจีบหนูก่อนนะคะ ตอนแรก หนูก็ไม่ได้อะไรนะคะ แต่พี่เขามาตามตื้อมาตามจีบหนูทุกวันเลยอะค่ะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้หนูทำงานที่นั่น เขาสอนหนูขายประกัน หนูเห็นว่าพี่เขาเป็นคนดี แล้วก็ดูแลหนูดีมากเลยอะค่ะ หนูก็เลยลองคบกับเขาดู
จริงเหรอ แล้วนี่ คบกันมานานแค่ไหนแล้วล่ะ ถึงปีหรือยัง
อีกไม่กี่วันก็จะครบ1 ปีแล้วค่ะ เออใช่พี่อิงฟ้าคะ คือว่า หนูกับพี่โยเนี่ยเราจะไปฉลองครบรอบ1 ปีกันที่ภัตตาคารนั่งเคลิ้มอะค่ะ พี่อิงฟ้า ไปด้วยกันไหมคะ
ดีมากเลยจ้ะ ต่างจากสามีของพี่ ที่คบกันมาตั้ง10 ปี มีลูกตั้ง2 คน ก็ไม่เคยมีงานเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้หรอกจ้ะ นี่ แล้วคบกันมานานขนาดนี้ นอนด้วยกันมากี่ครั้งแล้วล่ะ
พี่อิงฟ้าถามอะไรแบบนี้ล่ะคะ หนูเขินนะ คือเรื่องแบบนี้มัน
<coughs> เรื่องแบบนี้มันจำเป็นต้องพูดก็ได้มั้ง
ตอนนี้เราก็โตเป็นวัยผู้ใหญ่กันแล้ว คุยเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่ เนาะ
มันเขินนะคะ แต่จริงๆแล้วหนูกับพี่โยเราเคยตกลงกันไว้นะคะ ว่าใน1 อาทิตย์เราจะเจอกัน1 วัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะ แต่1 วันนั้นน่ะมันก็ทำให้หนูมีความสุขมากเลยนะคะ เพราะพี่เขาก็ take care ดูแลหนูดีมากเลยค่ะ
แฟนจิ๊บนี่ดีมากเลยเนาะ take care ดูแลเอาใจใส่ ต่างจากสามีของพี่มากเลยเนาะ ที่อาทิตย์หนึ่งอยู่กับพี่ตั้ง6 วัน แต่ก็ไม่เคยทำให้พี่มีความสุขได้เลย อีก1 วัน ก็หายหัวไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> พี่อิงฟ้าคะ คือว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ย พี่โย เขาก็จะมาขอหนูแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าถึงเวลานั้นแล้วอ่ะ พี่อิงฟ้าอย่าลืมมาร่วมงานแต่งงานของหนู แล้วก็ของพี่โยด้วยนะคะ
แต่งงานเลยเหรอคะ
เออ <laughs> ไม่รอด เอ่อ จิ๊บไป กลับบ้านเถอะเนาะ
อ้าวแล้ว พี่อิงฟ้าล่ะคะ
ปล่อยเข้าไป
จิ๊บ
คะ
เดี๋ยวจิ๊บกลับก่อนเลยนะ พี่จะให้สามีของพี่มารับที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ เหมือนที่แฟนของจิ๊บมารับจิ๊บไง
พี่โย พี่อิงฟ้าเขาอยากได้โมเมนต์เหมือนเราอ่ะ น่ารักนะ เอางั้นก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูกับพี่โยขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะพี่โย
ไอโย มึงจะกลับไปส่งกูที่บ้าน หรือจะกลับไปส่งอีนางนี่แฟนสุดที่รักของมึงฮะ ไอ้เลวระยำแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ ที่ผ่านมาโกหกฉันมาโดยตลอดเลยเหรอ โกหกว่ามีประชุม ไปคุยธุรกิจกับคนโน้นคนนี้ เดินทางไปต่างประเทศ แต่ที่จริงแล้ว แกไม่ได้ไปคุยงาน แต่กลับไปนอนกกกับอีนางนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
คือพี่
ไม่แปลกใจเลย ที่บริษัทของแกดิ่งลงทุกวันทุกวัน เพราะมัวแต่ไปหมกมุ่นเรื่องบนเตียงยังไงล่ะ
นี่มัน
หุบปาก แล้วอีกอย่าง ฉันจะฟ้องหย่า แล้วหลักฐานการฟ้องหย่า ฉันได้อัดคลิปเสียงที่เราคุยกันเมื่อกี้ทั้งหมดแล้ว แกเหลือแค่ตัวเปล่าแน่ ใส่หัวไปเลยนะจะไปไหนก็ไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีก ไปสิ ไป เดี๋ยวก่อน ถ้าแกจะไป แกก็ต้องไปแค่ตัวเปล่า รถ และทรัพย์สมบัติทั้งหมด ต้องเป็นของฉันกับลูก ส่วนเรื่องประกัน ผู้รับผลประโยชน์ทั้งหมด เปลี่ยนจากชื่อผัวเก่า เป็นชื่อของลูกนะ
พี่อิงฟ้าคะพี่อิงฟ้าหนูขอโทษนะคะหนูไม่รู้ว่าพี่โยเขา
จิ๊บ ไม่เป็นไรหรอก พี่เข้าใจ ผัวพี่มันเลวเอง พี่ไม่โกรธน้องหรอก
อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า
พี่โย พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง นี่พี่เห็นฉันโง่มาโดยตลอดเลยเหรอ ถึงได้โกหกฉันมาได้เกือบปีอะ
ไม่ใช่จิ๊บ
พี่มัน ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ ไอ้ผู้ชายหลอกลวง พี่รู้ไหม ว่าฉันเกลียดพี่ ได้ยินไหมว่าฉันเกลียดพี่
ไอ้จิ๊บโอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ยจิ๊บ โอ้ยฟ้า โอ้